เป็นไข้ย้อนอันนี้
บ่
มันผึ้งพี่น้องน้ำผึ้งพี่น้อง
มะนาวเอาต้องหั่น
ถือว่าหลายโลพี่น้อง4 5 6 7 โลพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง แอะหวานเจี๊ยบ ก็สบายดีพี่น้องหลังจากที่เราเอาต้อนอนเวนมาพี่น้องก็แวะกลับมาเอาต้อเพิ่งพี่น้อง เพิ่งโกน เครือเพิ่งโกนถอดหมวกถอดหน้าถอดตายเด้ ก็เบ้าคุณก็ถือต้อนอนเวนตอดพี่น้อง ก็ บ่เป็นยังไงนะกับเบ้าเจมันจะมืดธรรมดาพี่น้อง เครือเพิ่งเนี่ยพี่น้อง นี่แหละเพิ่งก็อยู่ในถังนี่แหละเดี๋ยวเขาก็ใช้เบ้าคูณเป้าควันเลย
เดี๋ยว
ให้เบ้าคูณเป้าควันใช่พี่น้องมันจะควรเป้าแต่ มันมอดไหมไฟ
โอ้ไม่
ลึกแหงแท้
บ่
ไม่ถูกมา
เอาก่อนใช่ เอาขึ้นเทิงแล้วนะหัวหน้าปีนเทิงนะ
ตายแล้ว โอกให้ โอ้เฮ็ดดีๆบ่
ไอ้ถูกบ่ ไอ้ถูกมาจี
เป่าใส่ เป่าข้างในนะ โอเค คือว่าเราก็เอาควันใส่ก่อนพี่น้องเพื่อให้ผึ้งเมาพี่น้อง <laughs> เป่าแต่หัวหน้าเป่าเลย โอ้ยโอเค มายอลงมาเจ๊ เดี๋ยวก็จะยอถังลงมา เจ๊มายอยอลงได้แล้วหัวหน้า
หนักเด้อบ้าวเด้อสองคนพุ่นเด้อ
ก็สองคนละมายอเท่ากันมาพวกมันนี่โอเค
เจ๊
มีน้ำอยู่ มา เด้อ จับหนึ่งสองเจ็บ หัวหน้ายอยหัวหน้ายอ
ขอที่ก็ พอละ
บ่แหนมึงว่าน้อย
เอาเลยเอาเลย
เอาเป็นโบทีแล้วเพิ่นทีแล้ว
เอ้ยมันก็บ่กล้าเปิด
สูงวะ แค่น้ำมัน ควันเอาไว้ลุ่มก็ได้นะบนเจ้าน่ะ
นี่ไฟเผาเลย
ค่อยหักออกมาได้บ่
เจ้าต้องลองจกดู มือเจ้านั่น มีพวกนะเข้าไปรถเข้ารถ ย่อนอกคนอีกไป คุณนะ
ไปหนอไป
ค่อยไปแปลงคุณเอาไป
เจ๊เนาะเจ๊
ย่อเจ๊เจ๊เจ๊
เอากล้องเจ๊
เออเจ๊
เอากล้องเจ๊
คนกล้องมาจิ
เอ๊ะ โคตรตอดไหม
ยอมจันทุนออกกันเด้อ แกนี่ก็ได้แกก็อยู่
อู้เอาไปไกล
น้องอ่ะแกก็น้อง
เดี๋ยวแล้วนะเป้าเข้าในนะ เดี๋ยวพี่น้องโอ้เต็มถังเลย ก็ถือว่าน้ำไหลนะจีนะ
อืม
น้ำไหลขนาดค่อยๆเอามาหัวหน้า
นี่
เดี๋ยวเอาเบิดเลยเอาออกเอาเพชรทางข้างกันหัวหน้า
เนี่ย อีกแล้วทำต่อ
เอาเพชรทางข้างกัน มีวะหัวหน้า
มีแล้วมี
มึงดู
เอาต่อ
ว่ามีลูกใช่หรอวะลูกกับว่ามี
โอ้น้ำเป็นสีมันงาม
มีแต่น้ำแล้ววะนี่ น้ำ
มาเจ้าสั่งเอามาไหมนะ
เอาหักเอาแล้วหัวหน้าค่อยๆหักเอา หักทางข้างพุ่นนะทางข้างสุดพุ่นนะหัวหน้า ข้างสุดกัน
โอ้น้ำนะ
โอ้ยค่อยได้ค่อยหัวหน้าเอาข้างสุดกัน
โอ้ข้างสุดตอดตลอดว่ะเจ็บเด้อ
มันอยากห่างแล้วเหรอวะนี่
ห่างแล้วมันเจ็บอยู่นี่
ก็ไฟจุดไหมจุดน้ำ
เอาก่อนนะ
โอ้น้ำสีงามจริง
เจ๊เป้าก่อนนะ
<laughs> ตอด
เป้าก่อนนะเจ๊จุด
เอาเจ็บเป็นดูเจ๊แกหนูเปลี่ยนสูตรดูเจ๊ตามมาดู โอ้ตาย
มันห่างแล้วบ่มีอย่างเสียแล้ววะนี่
มีอยู่ในตัวอยู่กองพุ่นน่ะลุ่มพุ่นน่ะ ยังไม่ได้จับหึง
เป้า
เจ๊หักตัวหึงมันตัวหึงก็มี
พอละ พอละเจมอด พอละมอด หักเอาเทิงๆจี
เจ๊ถึงกันจี ตัวถึงนะแกนี่
ทางข้างซ้าย
แกแล้ว ตอดตา
ซ้าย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 เบื้องซ้ายพุ่น
เนี่ย
ซ้ายซ้ายพี่
นะทางพุ่นนะ
แกพี่ละ หักเลย
ทางซ้ายอีกบ่ทางซ้ายอีก เอามีดปาดวะเด้อ
บ่ได้
มีดน้อยเจ้าน่ะ
มันต้องไปเอาห่วงยางมาห่อ
เอามีดถูกต้องมีดต่อปาดเลยแล้วมีดปาดก็ได้มีดปาด
แล้วมีดแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเลย น้ำอยู่เหิงหลายกว่าหมู่
บ่เบิดเอาไว้จากแผ่นสองแผ่น
น้ำอยู่เหิงบักกะหลาย
เจ๊ย่านทำบ่ได้อย่างนี้เจ๊
เอามีดปาดออกยิงก่อน จับเลยหน่อยมันนั่นมึงดูเจ๊
เดี๋ยวไปเอาห่วงยางมาห่อก่อน
เอาเด็กเขาเลยนี่ หัวหน้าน้ำนะ
น่าคือค่อยปาดเดี๋ยวฮะมาจับมา
น้ำมัน
ค่อยๆใส่ หยิบมานะหยิบมาอยู่กล้องนะหยิบค่อยๆหยิบเบิ่งเห็นจะบ่เห็นที่เห็นหรอ
โอ้มันตอดมือวะไหลมันไหลขนาด
มีอย่างระบาดนี่
โอ้แพ้ทั้งหัวหน้าบ่ได้ลิ้นเด้
อันของยาเอาลูกตัวลุ่มกันหัวหน้าตัวลุ่มกันน้ำมันตกนะ ลุ่มอีก ข้าง
เงินหุ้ง
ของยางห้องกล้อง
ของฟอง
ยางห้องลุ่มมันจี
อีกคนนึงเนาะ
ป้าน้ำหัวเนี่ยบอกแล้วหัวหน้าใจเย็นเลย อันนั้นตัวนั้นดุ้งได้ป่ะ ค่อยๆแม่
โอ้ย
โอ้ยค่อยๆค่อยๆแม่
ที่มันอักไปเลย
เดี๋ยวจะฟัง ค่อยๆหัวหน้า
จับเลยจับ
เดี๋ยว จับมา
โอ้จี
เจ๊
มือดูปั่นให้ เจ้า เจ้าปั่นให้เจ้า ไหลมันขาอยู่มือ
โอ้ย เดี๋ยว เออโอ้มันตดมือเหรอ
เออจ้างมา จ้างมา
เออพี่ตดมือไป
กระเจ้ามา
ปวดเลย
อย่าบอกเอาถุงยางมาใส่ ถุงยางเอามือใส่ถุงยางก็จ้างมา มือใส่ถุงยางแล้วจ้างมาจี
ผมยางที่ไหนนะ
มันตอดมือนะไหม
มันเหี่ยไป
มันตอดเก็บ
โอ้ยโอ้ยค่อยๆแม่โอ้ย
นะ
โอ้ดีแล้วมันได้ขึ้นมา
โอ้ย
เจ๊ย้อมลงมา
เอาเลย เดี๋ยวง่ายอีก
เดี๋ยวให้เป็นเหนียวเบิด
โอ้น้ำนะ
น้ำบักไหลอีกไหลนะ อุดเอาจี ตายงอนแล้วเนี่ย
ระวังห้องกล้องจี
ไม่เคยภารกิจยากป่านนี้เลย
หัวหน้าทางเจนี่หัวหน้าเบิ้งทางพี่ทางซ้ายพุ่น
อย่า
เออ ทางยางห้องก็เจ๊
เจ๊น้องยาห้องเจ๊
ไปทางไหน
เนี่ย ภารกิจยากสุดๆทักเป็น
ห้องก็ห้องบ่ดีทั้งหมดจีห้องทางยาง
เพลงไม่ก็ได้ตัว
มีวะหัวหน้าเบิ้งกันได้มีบ่
นี่
ผมจะไปเอาของยางมาส่ง แล้วจับเอาเปรียบ
นะพอกันหัวหน้าพอกันหัวหน้าขอเอามากัน
เดี๋ยว กาดไปคืนซ้ำกัน
เออฮะ เนี่ยเบิดแล้ว
อันตรายคนนะ ตอดเจ็บอ่ะ ชื่อเป็นไข้ย้อนวะนี่
บ่ ฮะ หอบมา
ไอ้กะ
หอบบ่หอบเพิ่งออกมาก่อน ค่อยได้ค่อยกำ
คันบ่นะแห้งคักนี่นะน้ำเนี่ยแต่ว่าได้หลายอยู่เนี่ยน้ำ เออ
มันที่เหี้ยได้ไหมกำมาดู เออฮะน่ะ ว่าจะเบิ่งอันน้ำหัวนะ โอ้ยมันเหี้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ยโอ้ยตั้มกับบ่หอบออกมา วางไว้
ย่าเจ้าของเขาเอาออกมาเดียวเลย
บ่วางไว้ได้กำมาเลยไหม
เดี๋ยวเขาออกมาเดียวเลี้ยวเบิดแล้วค่อยกำมาเดียว
มัน บอกมันจะซึมสิฮะ โอ้เอาออกมาก่อนหัวหน้ายังบักไหลหัวหน้าตรงยามพันติ่งนะ จะไม่เห็นได้มั้ย มันค่อยใช้หน้ากากนี่ค่อยกำเลย
มันโมเมนต์แล้วนี่นะห่างมัน
จ้ามาแล้ว
ห่าง
เอาบดบ่พึ่ง
ห่างแล้วนี่ ตัวนี้นะปลาเลยเนาะ
หนึ่งดู
เอาบนเลยบนเลยเอาเลย
ไปไหล เต็มเลยพี่น้องเต็มเลยพูดนะ อู้บอกอะไรจี
เคยเห็นแต่อยู่ใน YouTube เนี่ย
ไม่ได้เห็นตัวจริงวะ
เออ
เราจะได้ลง YouTube ไปแล้วโอ้เห็นใน YouTube แบบ บอกอะไรเนาะ
ก็กินน้ำก็ได้นี่นะ
เทียทางข้างนี้เอากันทางข้างกันเลย ทางข้างเบื้องซ้ายมือให้นะบอกอะไร
เออ
มันต้นแล้วหรอบ่
โอ้ยนี่ลุงแล้วนะ ระบุดปันกันเป็นยังวะ เฮียเด้อลูกพี่เด้อ เฮียเด้อ โอ้สีน้ำนะ เห็นต้นไหน
โอ้ตอดมือ
ตอดแล้ว ตอดไปแล้ว
โอ้คือกับมดกัดนี่แหละคัน
เสาไวเด้แต่เสาไวเด้
เสาไว้
เจียทางข้างด้วยเจียทางข้างทางซ้ายมือ
เห็นอุ้งมุนตัวไหน
เอาไส้ตัวนี้เลย เอาไส้ถุงละหมื่นนี่นะ
น้ำมันเฮียเลยนะ
ค่อยน้ำมันเดียวนะ
เล่นลงนี้กันนี่เล่นลงเลย
เคยเห็นแต่ใน YouTube เด้อน้ำสีแบบนี้
เราไปปั้นกันกับมันนี่ลงเลย เดี๋ยวทางซ้ายคุณได้บ่ทางไหนพุ่น
ได้ เดี๋ยวจัดให้
ไปเดี๋ยวนี้ฟืนเลยทางซ้ายเอาทางซ้ายก่อน ท่องไปทางซ้ายไว้เห็นบ่นั่นแหละทางซ้ายติดลำโพงนี่นะเออ
ห้างไปเลย
เอาแล้วนะ นี่เหรอ
อ๋อเบื้องน้ำจากห่างแล้วแกนะ
ห่างเก่าแล้วนะ
ห้างไปแล้ว
มาเป่าเลยห่างเป่าเลย
ห้างไปแล้วห้างไปแล้ว
เอานี่เราแกละเจ๊
โอเคนะ
นี่คือบังแดดละ
ตัดอัด
เอาเบิดแล้วบอกเลยว่าปะไว้
ไปรู้นะ
ป่าไว้ซื้อไว้ใส่ป่าไว้
เอาเบิดแล้วนะ
โอ้
มันบ่มีลูกมันที่บ่อยู่
เออบ่อยู่บ่อยู่
โอ้
เพิ่งอยู่อยู่
ว้า
เอาโดนโหดดิ
บอกว่ามันบ่มีลูกมันยันบ่อยู่
แม่น
เฮ้ยตัวอ้อนมันบ่เจ
โอ้น้ำมัน
ลูกมันบ่
น้ำมัน
ไปวางไว้ น้ำหัวก็มี ส่วนทางข้างนี่มันด่าง ตัวลูกตัวอ่อนเนาะที่ปะไว้พี่น้อง เบิดละหน้าที่เบิดละปะไว้มาเจนะ
ดูเจ้าสบายดี
ปะไว้
อัดเขาจะอัดไว้เลย
พี่น้องนี่ก็เป็นอัน
นี่นะ อัดไว้ยันนี่ ละหั่นน็อตใส่
ตัวอ่อนพึ่งพี่น้องน้ำพึ่งพี่น้อง
ที่หน้าเขาก็หั่นออกเลย
ป้าถือว่าหลายโลพี่น้อง4 5 6 7โลพี่น้อง
ยัน
เดี๋ยวตัวที่ได้อันนี้เขาก็ซีไปแบ่งกับเจ้าของพี่น้อง ก็น่าจะได้หลายขวดหลายเกี้ยวพี่น้อง
อันนี้คือร้านเก็บกัน